สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มันถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษในช่วงนี้ บอกราคาไปเลยก็คือ ห้าร้อย บาทนะครับ ตั้งแต่โปรโมชั่นนี้ หกถึงสิบ อ่า หกถึงสามสิบ มกราคมเป็นวันสิ้นเดือนเลยนะครับ ก็ ห้าร้อย บาทก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าคุยได้ก็จะราคานี้ในช่วงนี้นะครับ ห้าร้อย บาทผมว่ามันก็ยังอยู่ในงบของแบงค์ห้าร้อยอยู่นะครับ ก็ไม่ได้แพงมากเกินไปนะครับ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะจ่ายได้แหละ ทีนี้มาดูกันที่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ คือลืมบอกไปว่า ผมไม่ได้เปิดรับ ค่ายาแล้วนะครับแต่ว่าราคาจะเป็นราคานี้แทนนะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่จุดตนุราศีพิจิกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้ครับ ลัคนาพิจิกราศีพิจิกเนาะ ทีนี้เรามาดูที่ดวงดาวเนี่ยมา ครึ่งฟ้าแบบนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ราศีมังกรถึงราศีพฤษภเนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดาวประจำตัวกันก่อน จะพยากรณ์แค่สองดวงเท่านั้น เพราะว่า อี พี นี้เป็น อี พี แรก เดี๋ยว อี พี ที่สองจะเป็นช่วงวาเลนไทน์แล้วก็พยากรณ์สามดวงนี้นะครับ ทีหลังเป็น อี พี ที่สองนะครับ เรามาเริ่ม อี พี แรกนี้ก่อนนะครับ ก็คือดาวประจำตัว อังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมกรนะครับ หรือมกระ มกระมกรา ห้ากุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ หนึ่งถึง สี่เนี่ยอยู่ที่ราศีธนูนะครับ ก็คือเท่าเท่ากับเดือนมกราคมนั่นแหละ ทีนี้ห้ากุมภาพันธ์เข้าสู่ราศีมกร ภพสหชะ สหชะแปลว่าสังคม แปลว่าเพื่อนฝูง แปลว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัว รวมถึง เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการเดินทางด้วยนะครับ ระยะสั้นๆ ทีนี้อังคารเนี่ยมาจากเรือนอริ อริสหชะหมายถึงระวังเรื่องของปัญหาในการเดินทาง หมายความว่าจะหลงทางได้นะ ต้องระวัง ระวัง อุปสรรคหมายถึงบางทีอ่ะ ฉุกละหุกในการเดินทางนะครับ อยู่ๆก็มีการเดินทางขึ้นมาซะงั้น เนี่ยปุตตะอริไง บางทีอยู่ๆมันก็ได้ไปเลยโดยไม่รู้ตัวนะครับ หรือไม่ได้เตรียมตัว ดังนั้นเนี่ยการตั้งตัวไว้เป็นเรื่องที่ดี หมายถึงเราพยายาม เอ่ออะไรเตรียมได้เตรียมไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ อาจจะมีการเดินทางแบบด่วนๆ แบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระวังเพราะมฤตยูเล็งลัคนาอยู่หมายถึงว่าอะไรก็ได้มันจะหมายถึงการปุ๊บปั๊บฉับพลันนะครับ โดยไม่รู้ตัวโดยไม่ได้คาดเดาคาดหวังไว้ แต่อยู่ๆมันก็มาโดย ปุ๊บปั๊บนะครับ อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยระมัดระวังเรื่องของปัญหาจะเกิดขึ้นโดยที่มาแบบกะทันหันนั่นเองนะครับ เนี่ยคือคำพยากรณ์เนาะ ทีนี้ เดี๋ยวดาวศุกร์เข้ามาทีหลังนะเดี๋ยว อี พี ที่สองจะพูดทีนี้เรามาดูดวงที่สองก็คือดาวอาทิตย์ครับอาทิตย์เนี่ยจะย้ายกลางเดือนทุกกลางเดือนแต่ว่าเดือนนี้มาแปลกนะ เข้าสู่ราศีกุมเนี่ยวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกเจ็ด อ่าปีนี้มียี่สิบเก้าวันด้วยนะครับ เอ่อสิบสามกุมภาพันธ์อาทิตย์อยู่ในราศีกุมเป็นประนะครับอาทิตย์เป็นประเนี่ยมีเพศมีภัยเยอะนะครับหมายความว่าคนเกิดราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่หมายถึงเกิดมาช่วงนั้นไม่ค่อยดีเพราะมันเป็นอาทิตย์เนี่ย ถ้าเป็นเกษตรจะดีแต่ถ้าเป็นประไม่ดีนะครับเพราะอาทิตย์เป็นประหมายถึงจะโดดจะเด่นมีปัญหาทุกที นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าโดดอย่าเด่นอย่ามีปัญหา อย่าทำตัวมีปัญหาเพราะไม่งั้นจะเด่นพอเด่นเสร็จมีปัญหาทันทีนะครับปัญหาก็จะลุกลามไปใหญ่นะครับประมาณนี้ ทีนี้อาทิตย์เนี่ย มาจากเจริญกรรมะคือการงานนะครับ หรือปัจจุบัน ก็คือปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยนะครับทีนี้การงานไปสู่เรือนพันธุกรรมะพันธุเป็นประนะครับหมายความว่า อาจจะต้องมีการไปไปมามาระหว่างบ้านหมายความว่า ต้องมีการย้ายที่หลับที่นอนอาจจะต้องมีการเดินทางนะครับ นี่สาชะต้องมีการเดินทางนะครับ ไปมามันอาจจะทำให้เราไม่ได้ง่ายกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับหมายความว่าอยู่ๆก็ได้ไปแบบฉุกละหุกด้วยแล้วก็ไปเรื่องงานนะครับไปด้วยงานแล้วก็ได้ไปนอนค้างต่างถิ่นนะครับแต่การนอนนั้นไม่ได้สบายเพราะมีดาวเสาร์อยู่ด้วยหมายความว่า มันอาจจะไม่ชินมันอาจจะแบบ เราคือหมายถึงว่าคนเราอะเวลานอนที่ที่ไม่ใช่ ที่นอน ปัจจุบันหรือที่นอนที่เราคุ้นเคยอะมักจะมีการนอนไม่ค่อยหลับถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่คุ้นชินนะครับมันแบบลักษณะบางทีบางคนชอบเตียงนุ่มๆแต่พอไปพักโรงแรมเตียงมันแข็งนอนไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือนเดิมไม่ได้บอกว่ามันแบบเออแบบดอจรอนะครับไม่ใช่แต่หมายถึงว่า มัน เปลี่ยนไป มันไม่สามารถจะนอนได้ ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะครับขออภัยนะถ้ามีเสียงน้องหมาพอดีข้างๆบ้านเขามา เอ่อถางหญ้าแล้วเอารถแมคโครมาตักดินด้วยนะครับ ก็เลยมีเสียงน้องหมามันเห่านิดหนึ่ง เบื่อมีแต่ปัญหา ไม่รู้อะไรนักหนาชีวิตเนี้ยมันมีแต่คนอื่นสร้างให้ พอว่างตอนนี้ก็มีคนมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ วุ่นวายจริงๆชีวิตผมเนี่ย อ่ะ มีแต่ต้องไปแบกรับคนอื่นตลอดเลยไม่เคยทำอะไรให้ใคร แต่ต้องไป มีแต่คนมาเอาเปรียบมีแต่คนมาทำร้ายไม่เข้าใจจริงๆวุ่นวายจริงๆ โอเค แค่เรื่องเงินก็ลำบากเรื่องค่ายาเนี่ยต้องมาจ่ายเพิ่มเนี่ยถ้าไม่ต้องจ่ายค่ายายังไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอมีค่ายามาแล้วเนี่ยเรื่องป่วยเนี่ย แค่ป่วยมันก็เหนื่อยใจจะแย่แล้วยังต้องไปมีค่าใช้จ่ายค่ายาเพิ่มขึ้นมาอีก แล้ว รายได้ก็ไม่ค่อยจะดีเหมือนแต่ก่อนอีกนะครับก็ กลัวมันจะป่วยซ้ำสองเนี่ยไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่าค่าไปตรวจ ค่าเลือดเพิ่มเนี่ยนะครับ อ่ะโอเค ไม่อยากบ่นให้คนอื่นฟังหรอกนะแต่ว่า เนี่ยก็ได้เห็นแล้วเนี่ยนะครับโอเคจบเรามาพูดกันต่อ ทีนี้ ดาว เสาร์เนี่ยเจอกับดาวอาทิตย์มันเป็นคู่ธาตุไฟมาถึงร้อนอกร้อนใจที่อยู่บ้านเนี่ยเหมือนผมเป๊ะเลยที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือพูดง่ายว่าอ่ะเหมือนยกตัวอย่างแล้วกันเนาะก็จากที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยว่าเราอยู่บ้านของเราดีๆแต่นั้นมีแต่เรื่องทุกข์ใจมีเรื่องกังวลวิตกนะครับแล้วก็อาทิตย์เป็นประเนี่ยมีแต่เพศภัยเนี่ยมาเป๊ะเหมือนผมเลยเนี่ยเต็มตัวนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยว่า เดี๋ยวอยู่ๆข้างบ้านก็ตอกนู่นตอกนี่มันทำให้เวียนเอ่อเขาเรียกว่ารำคาญใจได้อะไรประมาณนี้มันจะมีเสียงรบกวนนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังเพราะว่ามาจากเดือนกัมมะดาวเสาร์ก็มาจากเดือนสาชาแปลว่าไอ้เพื่อนบ้านไอ้ข้างๆนี้แหละนะครับจะนำเรื่องก่อกวนนะครับทำให้เรารำคาญใจเป๊ะเลยนะครับขนาดผมไม่ได้เกิดราศีพิจิกและขนาดพิจิกเนี่ยยังเหมือนเป๊ะเลยแล้วก็ตรงกับกำลังพยากรณ์ตรงนี้อยู่พอดีเลยนะครับดาวพุธมาทีหลังนะเดี๋ยวเราค่อยว่าแต่เอาอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยร้อนอกร้อนใจ เมื่ออยู่ที่บ้านดังนั้นเนี่ยเที่ยวครับหรือไม่ก็ทำงานแบบ คือใครที่ออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยดีแต่ใครที่อยู่ทำงานที่บ้านเหมือนผมเนี่ยแย่นะครับอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ ควบคุมอะไรไม่ได้เลยจะไปพูดตอนอื่นก็ไม่ได้เพราะไม่ว่างนะครับเพราะบางทีก็มีดูดวงส่วนตัวบ้างบางทีก็ต้องออกไปข้างนอกบ้างเพราะผมไม่ได้นั่งเฝ้าจอตลอดเวลาเนาะเพราะว่า รอตั้งนมตั้งนานก็ไม่มีลูกค้าสักทีแต่พอออกไปข้างนอกปุ๊บ ลูกค้าทักมาเต็มพอมาทีหลังก็ไม่ไม่ดูกันแล้วอะไรเงี้ยครับมีแต่เรื่องจริงๆไม่รู้อะไรนักหนาเนี่ยเตรียมตัวมีเรื่องสำหรับคนพิจิกนะครับไม่อยากทายร้ายเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู อี พี ที่สองแล้วกันว่ามันจะดีขึ้นไหมหรือมันจะยังร้ายแบบคงเส้นคงวาเอาเป็นว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอย่าคาดหวังอะไรอย่างเช่นเออมันเป็นวันแห่งความรักนะ แต่มันอาจจะเป็นวันที่ไม่ดีก็ได้เพราะอย่าลืมว่าวันวาเลนไทน์ที่แท้จริงเนี่ยมันได้มาจากอะไรบ้างมันแลกมากับอะไรบ้างกว่าจะมาเป็นวาเลนไทน์ที่แท้จริงนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังตรงจุดนี้แล้วก็เราจะมองโลกสวยอย่างเดียวว่าเออเป็นวันวันที่คนรักกันวันที่คนมอบดอกกุหลาบให้กันแต่เปล่าบางทีมันอาจจะเป็นเราเองเนี่ยที่เกิดเรื่องก็ได้เช่น บางทีแฟนขอบอกเลิกก็มีเพราะว่าผมยังเคยคุยเลยกับคนที่ เขาไม่ได้คนคุยหมายความว่าลูกค้าครับมีแบบมาเลิกกันอะไรเงี้ยมันก็มีให้เห็นนักตอนหนักแล้วว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะสวยหรูอย่างที่เราเข้าใจกันกับการให้ดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็อย่าคาดหวังครับคาดหวังเท่ากับผิดหวังเนาะประมาณนี้ก็ไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ